ยินดีต้อนรับคณะผู้ตรวจราชการ และติดตามประเมินผล การจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ รอบที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่จัดและส่งเสริมการศึกษาให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งผู้ด้อยโอกาส ผู้พลาดโอกาสทางด้านการศึกษา ให้ได้รับการศึกษาทุกรูปแบบ ทั้งด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้ได้รับการศึกษาตามความต้องการในระดับต่างๆ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย บริหารงานโดย นางพิสมัยนันพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย
และมีบุคลากรรวม ยี่สิบ ท่าน โดยแบ่งออกเป็นดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ท่าน ข้าราชการครู สอง ท่าน บรรณารักษ์ชำนาญการ หนึ่ง ท่าน ครูศูนย์การเรียนรู้ สิบห้า ท่าน พนักงานบริการ หนึ่ง ท่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย ได้รับจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วได้ดำเนินการสำรวจกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการเรียน ฝึกทักษะด้านอาชีพกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย โดยกลุ่มเป้าหมายนั้นมีการต่อยอดและฝึกทักษะใหม่ New Skill และเพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Re Skill โดยการดำเนินงานในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้แก่ รูปแบบการศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง มีกลุ่มเป้าหมาย เจ็ดร้อยแปดสิบหก คน ผลที่ทำได้ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คน รวมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กลุ่ม ถัดมาในรูปแบบการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป มีกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบห้า คน ผลที่ทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า คน รวมจำนวน สิบ กลุ่ม และการศึกษาอาชีพ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบสาม คน ผลที่ทำได้ ยี่สิบสาม คน รวมจำนวน สอง กลุ่ม ซึ่งประกอบด้วย สี่ หลักสูตรกลุ่มอาชีพ คือ หนึ่ง หลักสูตรกลุ่มอาชีพเฉพาะทางหรือการบริการ สอง หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านพาณิชยกรรมและบริการ สาม หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ และ สี่ หลักสูตรกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม ทั้งหมดนี้เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ผู้เรียนผู้รับบริการได้ศึกษาด้านอาชีพ และการประกอบอาชีพตามความต้องการและความถนัดของตนเอง ทำให้มีผู้ประสบผลสำเร็จได้มีการพัฒนาทักษะด้านอาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มต้นตั้งแต่เป็นผู้เรียน เพื่อเพิ่มทักษะพัฒนาตนเอง จนมาเป็นวิทยากรสอนอาชีพให้กับกลุ่มอาชีพในพื้นที่ และเป็นวิทยากรหลักของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย โดยคนที่ประสบผลสำเร็จได้มีการพัฒนาตนเองด้านผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย จนประสบผลสำเร็จมาทุกวันนี้ ได้มีรางวัลรับรองและมีการขึ้นทะเบียนสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปกับหน่วยงานของรัฐ บุคคลดังกล่าวคือ คุณเตือนใจกองถวิล
ผลิตภัณฑ์จากไหมพรมเริ่มจากการที่ครูกศน.ตำบลบางตาหงาย สังกัดสกร.อำเภอบรรพตพิสัยเข้าไปส่งเสริมอาชีพในชุมชนหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งนางเตือนใจ กองถวิลได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้จากกลุ่ม แล้วนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไหมพรมในรูปแบบต่างๆ จนพัฒนาตนเองจากผู้เรียนเป็นวิทยากรความรู้ด้านอาชีพให้กับสกร.อำเภอบรรพตพิสัย นอกจากนี้ยังสร้างผลิตภัณฑ์จากไหมพรมที่มีความหลากหลายจนสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง และชุมชน มีการจัดจำหน่ายสินค้าที่ร้านตนเองในชุมชน มีการสร้างเพจเพื่อจำหน่ายสินค้าในรูปแบบออนไลน์ ตลอดจนมีการออกร้านขายสินค้าเมื่อมีงานกิจกรรมต่างๆของชุมชน ไหมพรมเป็นวัสดุที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด ราคาถูก มีสีสันสดใสสวยงามและมีให้เลือกมากมาย รูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มได้จัดทำขึ้น มีหลากหลายตามความต้องการของผู้ซื้อ และปรับปรุงให้มีรูปแบบสีสันสวยงาม โดยต่อยอดรูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้เกิดเป็นลวดลาย ผสมผสานสีสัน ให้ดูสวยงามและทันสมัย
<laughs> จากสภาพบริบทของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ตามความมุ่งหมายและหลักการจัดการศึกษาแห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเพื่อความปลอดภัย ความเสมอภาคทางการศึกษา และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการพัฒนาผู้เรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ การพัฒนาผู้เรียนต้องพัฒนาหลาย ๆ อย่างควบคู่ไปพร้อม ๆ กัน ต้องใช้ความร่วมมือของทุก ๆ ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ครู นักศึกษา ที่จะพัฒนาตนเองมาเรียนอย่างมีความสุข มาเรียนอย่างมีเป้าหมาย ครูมีความสุข ทุกคนมีความสุข ชุมชนมีความสุข เมื่อได้เห็นบุตรหลานของท่านมีทักษะชีวิตที่ดี ห่างไกลจากยาเสพติด จึงเกิดเป็นผลงานการสร้างนวัตกรรม บี พี เอส Model โมเดลบรรพตพิสัย ร่วมใจร่วมกันป้องกันภัย ห่างไกลยาเสพติด นอกจากนั้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย ได้สนับสนุนทักษะเพิ่มอาชีพ ให้ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน เรียนจบแล้วมีงานทำ ให้นักศึกษามีการฝึกอาชีพในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จนผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกทักษะอาชีพ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน หาเลี้ยงชีพตนเองได้
หก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรรพตพิสัย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอ ส่งเสริมความรู้ เรื่อง โทษของบุหรี่ไฟฟ้า ความเชื่อและค่านิยมผิดๆ
กำลังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่หรือเปล่าคะ
เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าตามโครงการสร้างแกนนำนักจัดการเรียนรู้
ก่อนที่จะสูบหยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาเนี่ยต่างกันอย่างไรแล้วความนิยมไปทางบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยมันดีต่อสุขภาพจริงหรอเทรนด์ในการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มสูงมากเลยในเยาวชนนะคะ
บุหรี่ไฟฟ้าจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครสวรรค์
ไปดูกันว่ามันมีสารอะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยถึง in love with it ไอไม่ต่างค่ะสองตัวนี้ทำลายสุขภาพเหมือนกันนะคะ แต่บุหรี่ที่พบในบุหรี่ไฟฟ้าหนักๆเนี่ยก็คือนิโคติน ฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็อะโคลีนค่ะ ซึ่งทำอันตรายต่อปอด แล้วก็ทำให้ปอดเนี่ยเกิดการอักเสบไม่แพ้กับบุหรี่ดั้งเดิม มะเร็งก็มีค่ะ สูบมาตั้งหลายปีไม่เห็นเป็นอะไรเลย มันไม่เป็นอยู่แล้วค่ะ สารพวกนี้มันใช้เวลานะคะ อย่างน้อยเนี่ยเป็นสิบปีเลยค่ะ กว่าจะก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ
ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารมีการบริหารจัดการที่ดี มีการกำกับติดตามและประเมินผล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม สอง ครูให้ความช่วยเหลือและดูแลผู้เรียน มีทัศนคติที่ดีต่อผู้เรียน และพร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน สาม ผู้เรียนแกนนำทั้งสี่ฝ่าย เข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจและดำเนินงานอย่างจริงจัง เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของกิจกรรมห้องเรียน สี่ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี ในการสอดส่องดูแลผู้เรียน และทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง ห้า องค์การบริหารส่วนตำบล สถานีตำรวจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดี หก สถานศึกษา เครือข่ายให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อน และพัฒนาสถานศึกษาสีขาวเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ สกร.อำเภอบรรพตพิสัย ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมประเมินผลการดำเนินงาน
คณะผู้ตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ รอบที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบพระคุณค่ะ